สบายสไตล์ส้มจี๊ดสวัสดีค่ะ พบกันในวันนี้นะคะส้มก็มีเรื่องดีๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ ส้มนะคะก็ตอนนี้นะคะมีอาชีพ ทำขนมขายนะคะ ขนมเบเกอรี่นะคะ ขนมที่ส้มทำบ่อยๆ ก็จะเป็นเค้กกล้วยหอม เค้กกล้วยน้ำว้านะคะ ชิฟฟ่อนกล้วยหอมค่ะ โดนัทจิ๋วนะคะ แล้วก็เป็นเค้กส้มก็มีนะคะ เค้กใบเตย เค้ก ชิฟฟ่อนฝอยทองนะคะ ชิฟฟ่อนใบเตยฝอยทองคุกกี้นะคะ ก็คือหลากหลายขนมเลยนะคะส้มจึงอยากที่จะมาฝากร้านนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการขนมอาจจะไปรับประทานเองนะคะ อย่างเช่นคุกกี้นะคะของส้มก็อร่อยมากๆเลยนะคะ กระปุกหนึ่งนะคะขาย 25 บาทนะคะ ส่วนค่าขนส่งเราก็จะคิดตามจริงนะคะ คุกกี้สามารถเก็บได้นานถึง 15 วันนะคะ ลองเอาไปชิมดูไหมคะ สั่งซื้อมาได้นะคะที่ใต้คลิปวิดีโอนี้หรือว่าอาจจะแอดไลน์มาที่เบอร์ของส้มได้นะคะ เดี๋ยวส้มจะใส่ไว้ในรายละเอียดนะคะ ส่วนเค้กกล้วยหอมนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากชิมนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อไปได้นะคะ เค้กกล้วยหอมสามารถอยู่นอกตู้เย็นนะคะ ได้กินอร่อยๆเลยประมาณ 4 วันค่ะ โดนัทจิ๋วก็เหมือนกันนะคะ อยู่นอกตู้เย็นได้ประมาณ 4 วันเหมือนกันค่ะ ถ้าใส่ตู้เย็นก็ได้เป็น 7 วันเลยนะคะ ก็สามารถที่จะส่งไปได้ทั่วประเทศเลย เพราะว่าทุกวันนี้นะคะ ขนส่งเขาก็จะขนส่งได้รวดเร็วมากขนส่งเอกชนนะคะ ก็ส่งวันนี้ก็อาจจะถึงพรุ่งนี้หรือไม่ก็วันต่อไปนะคะ ก็คือไม่เกิน 2 วันก็ได้รับสินค้าแล้วค่ะ สามารถสั่งซื้อได้นะคะ อยากชิมหรือว่าอยากสนับสนุนส้มนะคะ ก็สามารถที่จะสั่งขนมไปรับประทานได้ ทุกๆอย่างที่ส้มทำในช่องนี้นะคะ ก็สั่งได้ค่ะ แต่ว่าที่แนะนำก็อาจจะเป็นคุกกี้ เพราะว่ามันจะเก็บได้หลายวันแล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ส้มใช้เนยสดนะคะ ใช้วัตถุดิบดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ ส่วน พวกเค้กกล้วยหอมนะคะ อาจจะสั่งไปเยอะๆ ไปทำบุญทำโรงทานแบบนี้นะคะ เค้กกล้วยหอมขายชิ้นละ 5 บาทนะคะ โดนัทจิ๋วนะคะ 2 ชิ้นก็ 5 บาทเช่นเดียวกันค่ะ แพ็คเป็นแพ็คเล็กนะคะ ชิ้นเล็กนะคะ จะได้แบบไปแจกโรงทานได้ทั่วถึงนะคะ สามารถนำไปใช้เป็นของชำร่วยได้ หรือว่าเป็นงานเบรกได้นะคะ เบรกประชุม เบรกสัมมนาแบบนี้นะคะ ก็ใช้ได้ค่ะ เพราะว่า ขนมตัวเค้กกล้วยหอมนะคะ แล้วก็โดนัทอยู่ได้นอกตู้เย็นได้ 4 วันนะคะ ฝากด้วยนะคะ ถ้าอยากชิมขนมก็ ใต้คลิปวิดีโอนี้ค่ะเม้นมานะคะ สั่งซื้อค่ะ ส่วนสูตรขนมนะคะ สูตรเค้กกล้วยหอมสามารถทำขายได้นะคะ ก็แบ่งปันสูตรนะคะ ก็อาจจะมีค่าสูตรบ้างนิดหน่อยนะคะ ก็อาจจะทักมาส่วนตัวได้เลยนะคะ ยินดีที่จะให้สูตรไปพร้อมด้วยวิธีการ แนะนำวิธีการทำด้วยนะคะ แล้วก็เทคนิคการขายด้วยนะ ราคาแบบน่ารักน่ารักค่ะ เป็นค่าสูตรนิดๆหน่อยๆนะคะ ติดต่อมาได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ มาฝากร้านค่ะ แล้วก็ขอบพระคุณ ที่กดติดตามช่องสบายสไตล์ส้มจี๊ดรวมไปถึงนะคะ ทุกๆท่านเลยที่พูดคุยกันส้มก็จะตอบทุกคอมเมนต์นะคะ แล้วก็อาจจะแชร์ประสบการณ์นะคะ ในการทำขนมของส้มที่ส้มลงมือทำด้วยตนเองนะคะ เกิดจากประสบการณ์ของส้มจริงๆ ที่ส้มตอบไปในทุกๆคอมเมนต์นะคะ คลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย